อลิเซียเธอร้อนหรือไง ฮะเธอร้อนหรือเธอหนาว
ร้อน
เอาร้อนแล้วทำไมใส่เสื้อแขนยาว
ไม่ชอบ
เอองั้นก็ใส่เอาอีกไหม
ไม่
เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงนะคะ วันนี้วันที่3อยู่กรุงเทพ มาลูกมา
Una macchinina che
มามามา
Hai la carta?
เราจะไป ตลาดนางเลิ้งกันนะคะ ไปกินข้าวเที่ยงไม่รู้ว่า เราจะหาเจอหรือเปล่า พอดีพี่พนักงานบอกมาทางนี้ Japanese Restaurant อยู่ในส่วนของโรงแรมนะคะ แต่ว่าแยก โรงแรมนี่มันลัดออกได้หลายทางเลย ลานหลวงดูรถนะลูก เอาไปทางนี้ อันนี้ทางลัดออกโรงแรมแล้วไง ตลาดนางเลิ้ง2เราจะไปถูกไหมเนี่ย เดินทะลุเหมือนแบบตอกซอกซอย ในกรุงเทพนะ อันนี้คือกรุงเทพนะคะ
Non è lontano.
นี่ไงตลาดลูกตลาดนางเลิ้ง ไปดูซิมีอะไร มีหลายมุมแล้วเนี่ย
C'è
มานี่มา
gatto.
นี่มีคนนั่งกินอยู่ ดูซิ มากินอะไรดีลูก มีคนนั่งกินเยอะแสดงว่าอร่อยนะครับ ขนมจีน กินอะไรล่ะลูก มีอะไรกิน โอ้ยมันมีมะพร้าวเห็นไหม อ๋อมะพร้าว ขนมมะพร้าว กินข้าวก่อนอย่าเพิ่งกินไอศครีม อาหารตามสั่ง ส้มตำก๋วยเตี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ย เมี่ยงหรือเปล่า เมี่ยงแน่เลย อันนี้กล้วยทับขนม ผลไม้ กล้วยปิ้ง3 อัน 25 บาท
ไปแล้วพี่70
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ เอาชุดหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ70 บาทได้เป็นถุงเลยโอเคขอบคุณค่ะ อาหารใหม่แล้ว ข้าวไก่ย่างเดี๋ยวมาดู เขากินอะไรกันที่นี่ โอ้ขนม ขนมเบื้อง ราดหน้า ไม่อยากกินขนมจีน ปิ้งกล้วยปิ้ง สั่งกับข้าวไปนะคะกินกล้วยปิ้งกัน ไม่ทับให้เลยอ่ะ ปกติเขาจะทับให้นะคะ กินไหมลูก ชิมไหม กินคนเดียวก็ได้มั้ง อันนี้
Ok.
ชิมไหมนะคะ ชิมหน่อยลูกอ่ะนั่งดีๆ
Buono. Assaggia.
เอาเธอชิมไหม
Buono.
มะพร้าว ชิมนิดเดียวลูก เด็กฝรั่งกินอะไรไม่เป็น กุมารเขียวอันนี้โอเลี้ยงมาม่าเธอมันขมกาแฟ เอามาม่านี่ไง ต้มยำน้ำข้นส้มตำ ข้าวเหนียว ต้มยำปลากับต้มยำ
Andiamo.
อะไรก็ไม่รู้
Buono.
ส้มตำเอา
Bolognese con riso, eh?
มื้อเที่ยงของเรา ส้มตำข้าวเหนียว
Aiuto!
40 320 บาทนะคะมื้อเที่ยงของเรา
Io sentite.
กินแล้วก็ขี้ออกเลย เราเดินไปอีกฟากของตลาดเนาะ ของกินเยอะมากดูรถด้วยนะลูก น้ำเต้าหู้อยากกิน อะไรลูกมะขาม ซื้อของฝากดีไหมเนี่ยนะโอเคเท่าไหร่คะ
220
โอเคค่ะ
อันนี้80 160 160
ทำเองเหรอคะป้า
รับมาค่ะ
อ๋อ อันนี้อะไร เคบัง สดสดสดร้อนร้อน
อันนี้เป็ดตุ๋น
อ๋อเป็ดตุ๋นเป็ดตุ๋น ไปลูกเดินไป ไปหลังตลาดนางเลิ้งนะคะ มีห้องแบบเล็กๆแต่ว่าขายขนมกันเยอะแยะ ขนมอะไรมี กินข้าวเต็มละ เมียวเมียวทำไรไม่เมียวจะกินปลาฟิชสิ
ไปเด็กวัดแคร์ไม่มี
ดูดูแมวจะกินปลาฟิชเอา ไปแล้วไปแล้ว
ไปเล่นได้ในสนามแต่อย่าทะเลาะกันนะเล่นกันดีๆอย่า
ไปลูกไป
Non chiedo.
ไปไปก่อนนะนี่ เอาเธอก็ดูเร็วๆสิมาไป เอาเลเซีย มามามาลูกเอาเลเซียรถถอย มามา ออกจากซอยตลาดนางเลิ้งนะคะ เข้าถนนใหญ่ กำลังเดินหาเซเว่น ต่อจากตลาดนางเลิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตลาดผลไม้ อีกที่หนึ่ง เมืองไทยร้อนมากๆนะคะ31 องศา มีจระเข้ไหม จระเข้ฟาดหางไหม อะไรจะทำให้ร้อนแล้วยังไง
Già per 900 miliardi di euro.
ว่าจะไปดูตลาดผลไม้นะคะ แต่ว่าแบบ เดินไปแล้วเจอแต่ตลาดผลไม้ที่เขาขายเป็นแบบโลโลนะคะ ไม่ใช่แบบขายปลีก เดี๋ยวเราเดินกลับโรงแรมนะคะ เพราะว่าเด็กๆร้อนแล้วก็ ไม่ไหวกันแล้วนะ